ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ
มาพี่แอนกินข้าว
มาค่ะ
แม่กำลังทานนี้อยู่
มากินกับผมหน่อย
แซนด์วิชแซนด์วิช
กินข้าวสองผัวเมีย
พ่อกินแซนด์วิชไหม
ตั้งแต่พี่แอนมาวันแรกนะ
ไม่ได้กิน กับใครนะคะ
พี่ยังไม่มากินข้าวกับผมเลยนะ
โอ้ยกินแล้วกินสำลี
โอ้ย
มา พอฟื้นมากินกับเขาแม่
อืม
เจ้ายังบ่ทันได้กินน่ะ
เอาแม่ แม่บุญติน
พอฟื้นเขาอยากอะไรรู้เปล่าอยากกินกบ
แม่บุญติน แม่บุญตินเต็มเต็มเลย
กบอะไรนะ กบอะไรนะ
พี่น้อง
เต็มเต็มเลยนะคะขอโทษขออภัยด้วยเด้
เอากินก็ไปหาไม่ยาก เดี๋ยวได้เบ็ดกบไม่ยาก
อค่ะ มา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 
แม่ว่าแม่
เดี๋ยวนี้
ทานข้าวครับทุกท่าน
กบเอามาปล่อยกินในเบิด
วันนี้แดดร้อนแต่เช้าเลย
มันก็จะร้อนทั้งวัน
แม่อีลุงไปกินขัวไก่
ร้อน ร้อนดีๆพี่น้อง
ขัวไก่น้ำเขาไปเร็วๆ
สบายเลยแดดยังออก
ก็
ไฟ โอ้ออกอีกอยู่บ่นะ ไฟเดี๋ยวออกบ่
เขาจะกลับตอนไหน
นี่
ว่า
สีแดงออก
ออกบ่
เดียโทรมาเมื่อเช้าบอก
มีแต่แมบแมบแมบสีแดงขึ้นนี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่เบิดคืนกลางเว้นเบิดเว้น
อันนี้ก็แมบแมบ
ซักผ้าอยู่
เดี๋ยวนี้เนี่ยแม่
ซักผ้าอยู่
มันสิได้แล้วล่ะบัดนี้นะมันแดดแล้ว
ลองมาทานข้าวน้ำเดียว มาพี่แอนมาอย่าช้า เดี๋ยว
เย้
บ่ได้เล่นตัวเด้อ
เอิ้นกินให้แล่นใส่เอิ้นใส่ให้แล่นหนี
เอิ้นใส่กระเลนใส่โลด
จากเนี้ย ภาษาเขา
พี่แอน
ปฏิ
เขาเฮ็ดหยังบ่
แป๊บ
มากิน
ได้ออก
นึงถ่าย
ข้าวผม
ดอกเนาะ
คลิปอยู่
หน่อย
ช่างโกเรียกสั่งข้าวโอ้ยหนอ
ผมพา
เดี๋ยวถ่าย FC ทุกคนนะคะตอนนี้ทีมช่างนะ
พี่แอน
ติดตั้งศาลามาถึงแล้ว
เพื่อไม่ให้ขาดศรัทธาพี่แอนก็มากินดีกว่า
ฮะ
ไม่กินไม่ได้
ผมพาซื่อ
นะนี่ค่ะทีมช่าง
นี่นะฮะพี่น้อง
ติดตั้งศาลานะ
กลิ่นหอมเข้าไปถึง
ไปออกมาแล้วก็แล้ว
วันนี้เป็น
โอ้อันนี้เห็ดโป๊กนะครับ
วันนะคะที่ เตรียมการติดตั้งศาลา
โอ้มีอย่างกินแล้วนี่
ไปกินน้ำขาวแม่โอ้
เพราะว่าช่างบอกว่าวันนี้
มาแม่เม่ง ถ่ายเห็ด
เมฆเมฆจ้า
เรียบร้อย
อันนี้คือเห็ดโป๊กนะฮะ
เมฆมากิน
ได้นิดหนึ่งนะคะเพราะ
ไป
ว่าโอ้ตลอด
ประมาณ
เห็ดโป๊กแดงยังกึม
ความสูง
โอ้
เอาดีนะเราจะได้
อะไร
แว่น
เห็นกันนะคะช่าง
ไปไปไป
เห็ดโป๊ะเห็ดโป๊ะ
เราก็ใช้ซูมเอา FC
เห็ดโป๊ก
ที่ห้องครัวของ
เห็ดโป๊ะ
เห็ดโป๊ก
ที่นาลุง
เห็ดโป๊ะเห็ดตาบบ้านเฮาว่าเห็ดตาบ
เห็ดบัวมันจะเป็นก้อนคุโรคุโรนะบอก
อืม
กล้องนะคะซูมไป
มันเป็นก้อนโคโลโคโลมา
เพราะว่ากล้อง
นั่นละ
ความชัดนะคะ FC เนาะ
นี่ก็คั่วไก่อ่ะ
เห็ดโป๊ะเห็ดตาบ
ขยับเข้ามา
โอ้นี่คั่วไก่โอ้ข้าวเหนียวดีเนาะนี่
ข้าวเย็นข้าวเย็นอุ่น
เลย พี่จิมกลับมุกดาหารแล้วบอก
เมื่อคืนบ่มีไผกินเด้
แล้ว ลุงพันธุ์มามักกินข้าวน้ำเดียว
ทางข้าว
ยังไม่กินหรอ
เราก็สามารถที่จะเดินเข้าไป ฝั่งนี้ได้
1 2 3
ว่าช่องติดกล้องนะคะช่างเขาสามารถจะ ช่างจะมานะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ใครอยากกินป่นกุ้งก็รอหลังจากขึ้นศาลเด้อ
ถ่ายใกล้ๆนะคะเพราะว่า ไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้
รอกิน
ก็
มาแล้ว
นะครับ
มันไม่มีเวลาไปซื้อ
FC กินข้าวด้วยกันครับ
ป้าดนายพอดีมาแม่
ทำอะไรนาย
กินอะไร ข้าว
ก็กิน
เดี๋ยว
ปาดเห็ดโป๊ะ
ปลาเห็ดโป้
ไว้ไหน
แล้วสวยงาม
เอาแล้วไม่ไว้ในห้องบอก
เขาเรียกว่าเหมือน
ห้องเต็ม
เอาไว้ข้างนอกก็ได้
ไทยที่แบบว่า
เอาอิ่มแล้วบอกพี่
ห้องถึงขั้นเต็มเลยเหรอ
พ่ออิ่ม เหนียวค่ะ
เอออันนี้มันเหนียวอันนี้มันได้อยู่
ข้าวเย็นนะ
อันนั้น
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเดียวเด้อ มากิน ผัดเห็ดโป้
ไปไหนพี่โย เอาไปนี่เหรอเฮ้ยสายไฟบ่ดิ โอ้สายไฟมาเร็วเฮ้ย
ผมไม่อยากให้พี่แอนมากินด้วยอ่ะ เรียกก็ไม่
โอ้สายไฟ
พอดีเลย
เรียกก็ไม่เออ
หญิงเนาะ
ถ้ากินด้วยก็เสร็จพอดีเลยช่างพง
พี่แอนหญิงเนาะ
เพราะว่ากินเสร็จก็พอดีเลยวิญญาณไม่ได้ผุดได้เกิดในงานคราวนี้
ไม่รักกันจริงนี่หว่าพี่แอน
ไม่รักไม่รักหรอกค่ะถ้าเรียกกินเนื้อนี่จะไม่รักเลย
นี่
ถ้าเรียกกินผักกินผลไม้นี่จะรักมากเลยนะ
นี่ผักเห็ด
เห็ดนี่
เห็ด
ถ้าเรียกกินเห็ดโอ้ไม่ใช่ <laughs> ถ้าเรียกกินเห็ดอะไรที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่ผ่านน้ำปลาหรือผงปลาร้านี่จะกินอยู่เด้อ
น้ำปลาเขาก็ทำมาจากเห็ดเลย
ไม่บางทีเนาะเราก็
น้ำปลาเขาทำมาจากเกลือ
ไม่บางทีทุกคนไม่เข้าใจเนาะ ว่าทำไมเรา
ผมยังไม่เข้าใจเลยผมอยู่กับพี่มา
ใช่เพราะว่าเราตั้งปณิธานที่เราตั้งก็คือเราเผาใบดีกาเข้าไป
ผัดเสื้อไข่ไหม
มันไม่เหมือนคนกินอยู่กินเจวันพงวันพระ มันแตกต่างกัน
โป้ไอ้โป้
บอลครูรู้ว่า
แอน เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ FC
ครับ
โอเคก็ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะทีมช่างต่อไป
โป้
เห็ดโป้
เห็ดโป๊ะเห็ดโป๊ะ
เบิ่งน้ำแน่เห็ดโปะเป็นโล
เป็นนี่ล่ะโป๊ะ
น้ำมันกระลึกกระลึก
เบิ่งน้ำแน่เห็ดโปะ
มันแซ่ฟิตมันมีกระดึด
เอาเถอะเบิ่งโลด
มันเป็นยาก
มันเป็น
แต่แม่นะมันก็แซ่บอยู่นะลูกไปต้มจืดก็แซ่บนะ
โปะเนาะอันนี้นะแดจังคือบ่นะเห็ดโปะ
มากินสิอยากกินไม่ใช่เหรอ
ครับ
อร่อยครับเห็ดโป้นะฮะเห็ดโป้
โปะแท้ๆเนาะตามจอมโปะบ้านเฮา
เห็ดโป้
เห็ดเป็นไปหานี่บ่
เออเหมาะหน่อไม้
อันนี้แหละ
บ่แพ้เฮ็ดพี่นะเฮ็ดซาปปี เต็มตู้เย็นอยู่
เฮ็ดฉันปะปีฉันไม่กินแล้
มันบูดเลยเอาใส่ตู้เย็นไว้นะ
ว
ต้องออก
มันสิบูด
นี่มันสิบูนี่ได้ไหมนี่นี่นี่จักเดือนเลยประมาณนี้4 เดือนละ
อ๋อมันจะเป็นเห็ดโป้นะไม่ใช่เห็ดโป้นะ
นึ่ง
เฮ็ดชุกแล้วก็จะเอาเฮา
นะครับ
แต่ต้องแข่งไหน แช่เตอของแข็งก็ได้อยู่
บางคน จะบอกว่าเห็ดโป๊ไม่ใช่เห็ดโป๊นะฮะเห็ดโป๊นะฮะโป๊นะฮะพี่น้องโป๊
เห็ดโปเห็ดตาบเห็ดตาบบ้านเฮาบ้านเฮานะว่าเห็ดตาบ
เนาะเห็ดตาบนะฮะพี่น้องเนาะ
เห็ดเพลอเห็ดโป๊
บ้านเฮานะว่าเห็ดตาบ
โปน
อ้าว บางคนก็ออกภาษาไม่ถูกเนาะ
เดี๋ยวผมชิมเห็ดโป๊หน่อยนะ
เห็ดโป๊
เออเห็ดโป๊
ก้อนคุรู้คุรู้มา
<laughs>
ก่อนเขา
นี่เป็นก้อนคุณรู้คุณ
ลู่มา
เห็ดโป๊นะ
รู้คุณรู้มานะฮะ
บังกล้องเลย
กัปตัน
FC
ก็เป็น
กินแล้วคึกนะกัปตัน
เห็ดปลวกที่
มันไม่ใช่เห็ดปู
พี่เดชกึมให้เมื่อวานใช่ไหมครับแม่
เห็ดปวก
หลังจากที่ผมบ่นว่าอยากกินเห็ดปลวกพี่เดชกึมก็เลย
นี่นะฮะ
เอาเห็ดปัวเห็ดปัว
จัดให้เลย
ไปเอาโป๊มา
เห็ดปวกไม่ใช่เห็ดปูเด้อโอ้
ไม่รู้กัปตันกินเห็ดโป๊เป็น
กูก็ไหลก็ว่าเห็ดปูเพิ่นว่าเอ้าบ่แม่นเด้อ
แม่ต๋อมก็เลย ทำวันนี้เสนอเมนูอะไรครับแม่
ฮะ
บ่แม่นเด้อเห็ดปูน่ะ
ผัดเห็ด
กินไหม
กินครับผมไม่ค่อยมีหิว
อิ่ม
มาโอเคฮะพี่น้องคลิป
เท่าไหร่
เห็ดปวกเห็ดปวกมันจะออกตามจอม
นี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวคงเจอกันใหม่
จบ
คลิป
ปลวก
แล้วบอก
แชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
มันจะออกตามจอมปลวก
จอมปลวกนะคะมันจะออก
ถ้าไม่ออกตามจอมปลวกก็คือไม่ใช่เห็ดปลวก
เห็ดปวกอยู่แต่
นี่เมนูอะไรอ่ะ
<laughs> มันก็มีหลายชนิด
นี่คือเห็ดปลวกครับ FC
คืออะไรอ่ะ
เห็ดโป๊
เห็ดปู
เห็ดปวกฝนลินมันก็
เห็ดโป๊
บางกล้องเขา
จะออกตามฝนลิน
ออกไปแล้วครับคำโตเลยครับ
งานกัปตัน
เป็นไง
คำโตโตนะคะ
ยอดยอด
เห็ดโป๊ะ
ไข่ อร่อย
โอ้
ไข่อร่อยเห็ดไม่อร่อย
อ๋อเห็ดไม่อร่อยแล้วไข่
<laughs>
เห็ดคงจะไม่อร่อยเนาะเพราะว่าไข่อร่อย
อะไรกัปตันงงกับกัปตันแล้ว
อร่อยครับอร่อย
ทำไม ทำไมจังอ่ะเต้น
โป๊ ไม่เต้นแล้ว
เห็ดปลวกมันจะมีรสชาติของมัน
ต้องเต้นตอนกลางคืน
แอนเมฆและจ้องเลยนะบอกว่าเต้นน่ะ
ในตัวอยู่แล้ว อร่อย
คนดูเท่าไหร่เมื่อคืนน่ะ
<laughs>
เออ นี่
เห็ดปลวกมันจะออกหวานๆนะคะเห็ดปลวกเนาะ
ถ้าเป็นหัวเราะ
แต่มันก็จะมีกลิ่
ให้พี่นายเต้นที่บ้านให้พี่นายดูเวลาพี่นายกินข้าวก็เต้นให้พี่นายดู
นจอมปลวก
อย่าเลยเต้นตอนแกกินข้าวเสร็จนู่นแหละ
เห็ดแกงเห็ดปลวกครับ FC
เหลือสำลักข้าวเลยนะ
ผัก
แดดจังกึมตอนเดียวนี้นะคะแต่งตัว
ผัดเห็ดปลวก
อร่อยไหมยายนี่
สวยสวยหน้าก็ขาวขาวเนาะ
น่าจะอร่อยนะ
ใครครับ
ใคร
เพราะว่ามันหิว
แดดจังกึม
มามา
หิวเหรอ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
สวยกว่าเดิมกว่าเก่าเยอะเลยเนาะ
มาขึ้นมา
ขอบคุณนะคะ
เนี่ยนะคะ
บินแล้วนะกัปตั
แต่งเนื้อแต่งตัวก็
น
มีคนชมสวย
สวยนะคะเดี๋ยวนี้เพราะว่า หน้าตาเนาะ
บอ
สำลักข้าว
คืองามเน่เห็นว่ากระดะ
หน้าตาก็สวย งามอีหลีงามกว่าอยู่บ้านกกเกาะ
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิป
บ้านกกอกมีได้ออกไปสิเลย
อยู่บ้านกกเกาะและไปหาทอแต่เห็ด
หน้าครับ ครับ
เป็นพ่อแม่บ้านเจ้
มันแหละมีงามมาอยู่พีละงาม
เว้าก็มีเป็น
ผู้บางคนนะมาอยู่พีละดำ
คลิปก็ไม่ถ่าย
คลิปก็ไม่ได้
บอกก็มีเป็นจะได้ซิดยานนะติ
แม่นั่นแล้ว หน้าตาแห่งเป็นตายานอยู่พี่น้องเอ้ยแต่มาอยู่พีแล้วโอ้ย
กินข้าวกินข้าว
กัปตันแสดงว่ากัปตันอิ่มที่อื่นแล้วพูดความจริง
ก่อนหน้านี้ผมกินไปก่อนแล้ว
น่าเห็นไหม
<laughs> กัปตันกินก่อนแล้วกินพร้อมแม่
ผมกินผัดพริกหยวกไปแล้วเมื่อกี้
เนาะ
ๆขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ
ครับพี่โจ
TP Coffee TP Skin นะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ไปซื้อ ไก่ต้มด้วยกันแล้วตอนแรง แม่ซื้อไก่อยู่ตลาดเมื่อนั้นบอก
อร่อย